พลิกดูคดีโกงคุกสมหญิงอดีตสสเพื่อไทย สาม ปี สี่ เดือน ทุจริตสนามฟุตซอล โทษคุกรอลงอาญา สาม ปี เป็นคดีมหากาพย์ที่มีผู้กระทำความผิดจำนวนมาก เกี่ยวพันกับนักการเมืองระดับชาติหลายคน ศาลฎีกามีคำตัดสินจำคุกเป็นรายแรก คือสมหญิงบัวบุตร อดีตสสอำนาจเจริญพรรคเพื่อไทย ทุจริตการจัดสรรงบประมาณก่อสร้างสนามฟุตซอลโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าคดีทุจริตสนามฟุตซอล ศาลชี้ว่าสมหญิงมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด และประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบหก ลงโทษจำคุก สาม ปี สี่ เดือน แต่จำเลยไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อน จึงให้รอลงอาญา สาม ปี และปรับ หนึ่งแสน บาท เนื่องจากไม่พบว่าได้รับประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน หลังคำตัดสินสมหญิงบอกน้อมรับ อ้างได้พยายามยับยั้งความเสียหายแล้ว ส่วนอนาคตการเมืองถือว่าดับวูบ เป็นอีกคดีตัวอย่างโกงต้องรับโทษ แม้ไม่ต้องติดคุกจริง แต่ก็ต้องจบชีวิตทางการเมืองไปแบบไม่สวย